โอเคครับผมสวัสดีนะครับพบกันอีกครั้งนะฮะ EP เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมา พูดเรื่อง ทรงผมแล้วกันนะ <laughs> ทรงผมที่ ผมตัดเนี่ยคือ skinhead นะแบบ โล้นเลยนะครับไม่ลองหวีไม่ลองอะไรทั้งนั้นโกนได้โกนไปแล้วนะแต่ยัง ใจไม่ด้านพอนะครับ จะมาพูดว่าทำไมตัดทรงนี้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนะครับมาพูดทรงผมนะครับ ก็คือตัวทรงผมเนี่ย เดี๋ยวเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยเรียนโรงเรียนรัฐมาเนาะ เรียนโรงเรียนรัฐมานะครับ ดังนั้นเนี่ยการตัดทรงผมโรงเรียนรัฐก็เห็นอยู่นะครับทรงนักเรียนเลยนะฮะแล้วม.ปลายเนี่ยก็ต้องตัดทรงรด.เนาะเพราะว่าเรียนรด.มา ไม่มีโอกาสได้ไว้ผมยาวเลยนะครับไม่มีโอกาสได้ไว้ผมยาวเลย ยาวนิดหน่อยโดนไล่นะครับ หัวลายนะครับครูไปค่อนผมนะฮะ หัวลาย ยาวสุดเต็มที่ก็ปิดเทอมใช่ไหมเพื่อนๆ2 เดือนเดือนกว่าลงมาหน่อยนึงแค่นั้นก็ดีใจนะครับเท่แล้วหล่อแล้ว นะครับถึงกับมีการอวดนะฮะในวงเพื่อนเนี่ยผมใครยาวกว่ากันคนนั้นเจ๋งนะฮะ ผมใครยาวกว่ากันแล้วก็ไว้ผมยาวได้นานที่สุด ก่อนที่จะโดน ลงทัณฑ์นะฮะ ต้องหนีหัวซุกหัวซินหัวซุนเลยนะเข้าแถวก็ต้องโดดแถวนะครับ จะมีคนคอย คุณจะเป็นแกะดำทันทีนะครับผมหัวคุณจะดำมาเลยคนอื่นเขาขาวมาหมดนะครับใช้ชีวิตอย่างยากลำบากผมก็เคยเป็นนะ ตอนนั้นอยาก จะเท่นะครับผมยาวนะฮะจำเป็นต้อง ใส่ฮู้ดใช่ไหมหน้าหนาวใช่ไหมใส่ฮู้ดป้องปกปิดทรงผมนะครับแต่ก็ไม่รอดนะฮะโดนอยู่ดี นะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นความเก็บกดแล้วกันนะ เป็นความเก็บกดเฉพาะตัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมหาลัยเนาะ พอถึงมหาลัยเนี่ยเราก็ มีโอกาสไว้ผมยาวใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มา ยุ่งยามอะไรกับเราแล้วนะครับจะไว้ทรงอะไรก็ไว้ ผมเลยนะครับหลังจากจบรด.ปี 3นะครับทุกคนนะครับ เข้าค่ายเขาชนไก่วันสุดท้ายใช่ไหม ผมบอกกับตัวเองเลยจะไม่ตัดผมตลอดชีวิต <laughs> ตอนนั้น <laughs> นะครับ เก็บกดมากนะครับ แล้วผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะไม่อีกเกือบ4 ปีอ่ะผมไม่ตัดเลยไม่เข้าร้านตัดผมเลยตลอดชีวิตนะครับนะฮะตั้งแต่ม.6 ใช่ไหมม.6 ปิดเทอมแล้วจะเข้าปี 1ใช่ไหม ยาวยาวยาวมาตลอดนะครับยาวเป็นแบบเฮฟวี่เลยนะฟังเพลงร็อกด้วยตอนนั้นนะครับยาวเกือบตูดอ่ะ ยาวแบบโอ้โยกกันผม สลวยเลยนะครับ นะฮะโยกเมทัลไปคอนเสิร์ตนี่มันมากนะครับเท่นะครับตอนนั้นคิดว่าตัวเองเท่มากนะครับผมยาวนะฮะ ปัญหาที่ตามมาก็คือผมร่วงนะครับ ผมร่วงเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะทุกคนนะตอนสระผมเนี่ย ท่อตันน่ะใช่ไหมมันจะมีฝาท่อมันก็ลงไปกองนะต้องคอยทำความสะอาดดึงมาเก็บไปทิ้งตลอดไม่งั้นน้ำมันระบายไม่ได้ นะครับ ผมร่วงเยอะมากตามพื้นก็ร่วงเยอะนะคนผมยาวเนี่ยต้องกวาดตลอดนะครับ ทีนี้เนี่ย พอผม ปี3มั้งปี3ใช่ไหมเทอม2เหรอต้องฝึกงานนะเป็นการ ต้องตัดผมอีกแล้วนะครับ เสียเศร้าเสียใจโศกสันเป็นอย่างยิ่งนะครับ <laughs> นะฮะเพราะว่าการไปฝึกงานเนี่ยระเบียบของมหาลัยนะ ครับครูบาอาจารย์เขาก็บอกว่าเฮ้ยต้องไปตัดนะต้องไปตัดนะเพราะว่าไปฝึกงานเนี่ยต้องแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหม ต้องมีบุคลิกที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็โอเคตัดก็ตัดนะฮะตอนนั้นเศร้ามากครับเพราะว่า ผมชอบของผมอ่ะผมชอบผมยาวนะผมไอดอลผมตอนนั้นก็เป็นพวกนักร้องเมทัลเนาะนักร้องศิลปินนักร้องนะครับเขาไว้ผมยาวกันนะ เจมส์ เฮดฟิลด์ใช่ไหมครับยุค 80 นี่เท่มากนะ <coughs> ก็ตัดนะครับจำเป็นต้องตัดออกนะฮะ ร้องไห้นะครับผมตัดผมร้องไห้นะครับ <laughs> โคตรฮาเลยนะฮะน้ำตาไหลร้องเป็นหมาเลยครับร้องเป็นเด็กเลยนะฮะมายุ่งอะไรใช่ไหมครับหัวผมนะโดนตัดอีกแล้ว มันอะไรกันนักกันหนานะโอเคผมก็ตัดไป ทีนี้พอไปฝึกงานเนี่ยมันจะมีเราจำเป็นต้องมีแฟ้มนะเป็น portfolio ว่าเราทำอะไรมาบ้างนะเพื่อที่จะแบบเสนอที่ฝึกงานนะครับ แล้วไอ้รูปที่ฝึกงานเนี่ย มันจะมีรูปเราอะนะรูปโปรไฟล์เราแล้วก็ ไอ้รูปเราก็เป็นรูปผมยาวอะ ที่ฝึกงานเขาบอกอ้าวตัดผมทำไม <laughs> เท่นี่ทำไมน้องตัดผมทำไมอ่ะผมว่าอ้าวไม่ต้องตัดก็ได้เหรอนะครับแต่เราก็ต้องทำตามนะครับเป็นกฎระเบียบนะ มหาลัยเขาเป็นยังไงก็ต้องทำตามนั้นนะ โอเค ก็ ตอนนั้นก็เริ่มตัดผมสั้นแล้ว ไม่รู้เลยนะว่ามีทรงอะไรบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าตอนที่ผมยาวเนี่ยผมไม่ได้ตัดเลยนะไม่ได้กันไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นคือปล่อยเป็นคนป่าเลยนะครับผม สระผมใหม่ๆแล้วเป่าแห้งเนี่ยแม่งฟูเป็นแบบนะฮะฟูเป็นคนป่าเลยนะครับ ก็พอฝึกงานก็ตัดผมไม่รู้จะเอาทรงไหนนะก็ไปดูถามนะฮะถามเพื่อนๆถาม fashionista เขาเรียกวินเทจใช่ไหมปัดเป๋ มันมีคำว่าอะไรนะ อะไรนะตอนช่วงนั้นมันจะเป็นวินเทจอะ ใช้ pomade อะหัวมันอะไอหัวเปียกอะ wet look อะ wet look อะ หัวเปียกหัวมันใช่ไหมก็จะมีการทำไอเนี่ยที่มันเป็นเส้นๆอะ อันนั้นผมไม่ค่อย get เท่าไหร่ผมไม่ค่อยอินนะ ผมชอบผมยาว <laughs> ผมก็ไปร้านอะไรนะร้านตัดผมใช่ไหมเดี๋ยวเราฟังตอนตัดผมตอนนี้ก่อนตอนที่จะฝึกงาน นะฮะเดินเข้าไปเลยบอก เอาทรงเนี้ยครับผมก็ชี้มั่วนะมันเป็นหนังสือนะมันเป็นร้านตัดผมวินเทจอะที่แบบที่ barber เนี่ยเขาจะมีหนวดสวยๆแล้วก็มีลายสักตามแขนนะแล้วก็จะใช้ขวดเหล้าที่ใช้แล้วเนี่ยเป็นที่ฉีดนะพวกนี้เขาจะเป็น barber เขาจะเนิร์ดทางนี้เขาจะ geek มากเขาจะแนะนำผมดีมากหนวดเขาจะสวยๆหน่อยแล้วก็มีแว่นตาแบบพี่แหลมนะทีนี้ผมก็บอกพี่ผมทรงเนี้ยผมไม่ได้ดูเลยนะผมชี้เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเท่ากันหมดมันคือผมสั้น everything is done นะครับไม่มีการเท่ใดๆผมยาวเท่เท่านั้น ทีนี้ผมก็เลือกทรงผมใช่ไหม เขาก็เลือกให้ผมก็บอกเขาพี่เอาอะไรก็ได้ผมจะไปฝึกงานอ่ะเอาแบบง่ายๆอ่ะเพราะว่าผมให้ผมยาวมาโดยตลอดเขาก็เลือกให้เขาก็ตัดให้ผม เขาถามว่าเฮ้ยน้องจะตัดจริงเหรอนะครับผมมันยาวมากเพราะว่าคนพี่ผู้ชายที่ตัดผมให้เนี่ยเขาคงเข้าใจนะเพราะว่าคนที่มาตัดผมเนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะผมก็ถามเขาพี่ก็จำเป็นต้องตัดพี่หลายๆคนที่มาตัดเนี่ยก็จะมีที่เขาเล่าให้ฟังนะก็แบบ อกหัก <laughs> อกหักไปตัดผมนะฮะ อกหักผิดหวังประชดนะประชดประชันแต่ของผมมันฝึกงานเขาก็ตัดให้ นี่เขาถ่ายรูปผมด้วยนะถ่ายรูปลงเพจร้านเลยนี่ก่อนมาเป็นยังไงหลังเป็นยังไงแล้วเขาก็เซ็ตผมให้นะเวลานานมากโคตรแบบ ใน barber เนี่ยหนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบเขาชอบเขาเพราะมันนานมันโอ้ตัดแบบชั่วโมงกว่าผมแบบโอ้ ไม่ค่อยชอบนั่งเฉยๆอ่ะมันยุกยิกอะผมมันยุกยิกไงนั่งเฉยไม่ได้นะครับเขาก็โอ้ออกมาเฮ้ยแม่งเท่เว้ย ชอบเลยตอนนั้นนะไม่คิดว่าตัวเอง ผมสั้นตอนนั้นจะดูดีนะณตอนนั้นนะเราคิดไปเองนะ แล้วก็ตัดผมให้นะต้องเซ็ตอย่างนี้นะน้องต้องเอาน้ำนี่มี item นะต้อง จะมีของเขาแหละ ทีนี้ไปฝึกงานนะครับเจอเพื่อนเพื่อนจำไม่ได้นะครับเพื่อนก็จะมาหล่อจังเลยนะแล้วก็พยายามให้กำลังใจนะเพราะเห็นผมเศร้านะ ทีนี้พอเราไล่ผมสั้นมาใช่ไหม ปุ๊บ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 ก็ตอนนั้นก็ฝึกงานเสร็จเรียนจบใช่ไหมครับเรียนจบปุ๊บก็เริ่มทำงานแล้วทำงานที่แรกก็ไว้ กลับมาอีกแล้วไอ้เหี้ยอิสระกู comeback แล้วไว้ผมยาวแม่งเลย <laughs> ยาวอีกแล้วนะครับ ยาวแบบยาวเหมือนตอนเรียนเลยยาวมาแบบโอ้มีความสุขมากนะครับตอนไว้ผมยาวเนี่ยผมจะฟังเพลงร็อกได้อย่างสนุกสนานแล้วก็มีความซึมซับแล้วก็อินไปกับมันเป็นอย่างสูงนะฮะ ทรงผมเนี่ยมันตามเพลงนะทุกคนนะ identity เราเปลี่ยนแล้วจิตใจมันเปลี่ยนอันนี้เรื่องจริงนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของเพื่อนๆเนี่ยมัน บางทีมัน shape ภายในนะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นความเชื่อของผมเองนะผมทำตัวแต่งตัวทำผมทำหน้าใส่เสื้ออะไรยังไงเนี่ยข้างในมันจะค่อนข้างจะเปลี่ยนตามนะครับอันนี้รู้สึกไปเองนะคิดไปเองก็เป็นอย่างนั้น พอทำงานที่แรกที่สองเนี่ย ปี 2-3 ปีแรกไว้ผมยาวนะครับโอ้ยาวเฟื้อยเลยนะฮะไปคอนเสิร์ตเมทัลสนุกอีกแล้วนะ ทีนี้ มีความคิดว่าอยากจะตัดสั้นอีกแล้ว ครั้งนี้แหละมาจากใจเองนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับเหตุผลก็คือ ผมยาวมันเริ่มเราเริ่มดูแลยากแล้วใช่ไหมครับ โหกว่าจะสระกว่าจะนวดบำรุง เป่าผมแม่งโคตรเมื่อยแขนเลยแม่งต้องมาอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายนะครับเริ่มไม่เขาเรียกว่าอะไร สังขารเริ่มโผล่ออกมานะครับความเบื่อหน่ายในชีวิตนะฮะความเมื่อยล้าในการเป่าผมเนี่ยมันเริ่มกัดกินแล้วว่าไอ้เหี้ย กูต้องทำอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอใช่ไหม สระผมนะฮะบางวันแบบสระมาแล้วก็ เป่าพัดลมอย่างเดียวไม่แห้งนะครับหัวเป็นเชื้อราอีกหัวเน่าอีกนะครับเป็นที่รังเกียจนะครับไม่สะอาด ก็เลยตัดสินใจตัดผมเลยนะฮะ ตัดออกไปเลยก็ ตอนนั้น ไปร้าน barber แต่อีกคนละร้านละ ร้านนี้เขาก็จะแนะนำว่าน้องจะเอาทรงอันไหนอันนี้ผมเริ่มดูไปแล้วอ๋อเอาทรงง่ายๆพี่เอาวินเทจอะไรอย่างนี้นะเราเริ่มรู้แล้วไงเรามีประสบการณ์โอเค เหมือนเดิมครับน้องจะตัดสั้นจริงๆเหรอ พี่ barber ก็ถามนะ ตอนแรกเราไปเนี่ยเราบอกเราจะไปตัดผมเขาคิดว่าเราจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะซอยผมเหรอใช่ไหม คือผมมันยังยาวอยู่แหละแต่ว่าเราจะไปซอยไปกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมยาวผมไม่เคยทำนะผมปล่อยแบบปล่อยยาวเฟื้อยไปเลย ทีนี้เขาก็ตกใจเอ้าน้องไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอยากจะตัดเนี่ยจะไปทำอะไรผมก็บอกว่าอ๋อผมอยากตัดเพราะว่ามันผมเริ่มไอ้นี่แล้วครับเริ่มรำคาญแล้วอยากจะไว้สั้นเขาก็ทำให้ เชื่อไหมครับไอ้ผมที่มันยาวๆเนี่ยไอ้สองอันเนี่ย สองหางอ่ะยังอยู่นะผมเก็บไว้ <laughs> ได้ข่าวว่าเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าเอาไปหรือแม้แต่ barber คนที่สองบอกว่าเอาไปบริจาคได้หรือเอาไปขายได้ด้วยนะโอ้มันขายได้ด้วยเหรอผมเนี่ย แต่เขาบอกบริจาคได้นะคนที่เป็นมะเร็งอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเอาไปบริจาคดีกว่าตอนนี้ยังเก็บไว้ในตู้อย่างดีเลยนะครับเก็บแบบในถุงซีลแบบเก็บนะฮะเสียดายเก็บผมทำอะไรไม่ได้เก็บไว้อย่างเดียวโอเค ก็ผมสั้นนะครับ ผมสั้นเรื่อยมาตอนนั้นยังเป็นทรงอยู่นะยังเป็นแบบยังมีการเขาเรียกว่าต้องเชฟทรงอยู่เรื่อยๆนะ1 เดือน2 อาทิตย์ต้องเข้า barber พี่ที่จะตัดอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ก็ ทำงานไปเรื่อยๆก็ตัดสั้นมาตลอด ทีนี้โฟคิงเข้านะครับดูแล้วอยากผมไว้ผมทรงเด็กช่าง ก็เลยไว้ยาวมาพยายามทำเป็นผมแสกแสกกลางเด็กช่างเขารู้กันนะทรงเด็กช่างก็จะมีทรงหน่อยต้องใส่ช็อปแต่งตัวแบบ กูโฟคิงตอนนั้นก็อินเบียวไปกับโฟคิงแต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะก็ไว้ยาวระดับนึงแหละไว้พอมีหางเขาเรียกอะไรวะลากไส้เหรอตูดเป็ดอะจะงอนออกมาหน่อยนะครับ พอมาถึงตอนนั้นเนี่ย เอาละร้อนอีกแล้วเริ่มรำคาญนะครับสังขารนะฮะอายุมากขึ้นแม่งมองรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเป็นเรื่อง เป็นของไม่เที่ยงแล้วนะครับเอาความสบายตัวอย่างเดียวตัดอีกแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย heavy เลยนะครับทุกคน ตัดโล้นเลยครับนะฮะเข้าไปหา barber บอกพี่โกนเลย โกนได้ไหมครับตอนแรก แบบจะไปตัดเบอร์2อะไรเงี้ย skinhead พี่เอาเบอร์0อ่ะไม่ต้องมีรองหวีใดๆนะครับแต่ยังไม่ถึงกับขั้นโกนแบบ คุณเบียร์อาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะ ใจยังไม่ด้านพอนะครับก็คือพี่โกนให้ผมเลยหนวดเนิร์ดเอาออกให้หมด ทำยังไงก็ได้ให้การตัดผมครั้งนั้นอ่ะเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะผมขี้เกียจไปนั่งเฉยๆนะครับ ขอไม่เกิน10 นาที15 นาทีพี่ก็จัดให้เลยครับลุงตอนนั้นแถวเป็นร้านลุง เขาคุยนะคุยเขาก็น่ารักดีแกก็พยายามคุยด้วยผมก็ตัดทำไมอะลูกอ๋อผมขี้เกียจครับขี้เกียจสระขี้เกียจ ดูแลแล้วก็รำคาญมันร้อนเลยก็ตัดให้ โผล่มาครับโอ้โหแม่งโล่งเลยนะฮะทุกคน ตัด skinhead รอบแรกเบอร์0นะครับไม่มีรองพื้นนะครับโอ้อาบน้ำนี่เอาน้ำใส่แปะถูถูถูจบครับไม่ต้องเป่านะเอาผ้าขนหนูมาเช็ดชีวิตแม่ง skip นะฮะ skip เวลาดูแลผมเนี่ยประมาณ10นาทีนะฮะ5 ที 10นาทีที่ผม skip ได้เลยนะครับ forward fast forward ไปได้เลยนะฮะไม่ต้องเป่านะครับผมก็ไม่ต้องสระตอนนั้น อาจจะมีเอาแชมพูมาแปะใส่หัวแล้วก็ถูถูถูแล้วก็ล้างอ่ะโอ้แม่งเย็นชิบหายโคตรสะใจเลยนะครับ แล้วก็เป่าไม่ต้องเป่านะครับเช็ดแป๊บเดียวก็แห้งนะ แบบ มีความสุขมากนะครับ ก็เลยตัดทรงนี้มาโดยตลอดนะครับเพราะมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเราอัปลักษณ์อยู่แล้วนะเราน่าเกลียดอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ย ทรงผมก็คงไม่ช่วยเหี้ยอะไรเยอะนะครับ เอาง่ายกับตัวเราดีกว่านะครับคนอื่นมองไงช่างมันครับเดี๋ยวก็ตายหากันหมดแล้ว โอเคนะครับนี่ก็เป็นทรงผมที่มาแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดนะครับเป็นทรงนี้นะฮะ ในอนาคตก็คิดว่าจะเป็นทรงนี้แหละ บางครั้งก็มีแบบใจฮึกเหิมนะเราดูเราฟังเพลงใช่ไหมพวก ที่เราชอบอะไรพวกเมทัลเนี่ยอยากจะไว้ผมยาวแบบเดิมนะ แต่มันต้องฝ่าอุปสรรคนะฮะหลายปีนะครับจะมีช่วงที่ผมแยงตาใช่ไหมผมจะเริ่มแยงตาแล้วมัดก็มัดไม่ได้เพราะมันสั้นไปต้องใช้ที่อะไรนะที่คาดผมอะไรเงี้ยมันต้องฝ่าหลายด่านนะหลายๆคนเนี่ยเพื่อนหลายคนที่เห็นผมตอนผมยาวเนี่ยก็อยากจะไว้ผมยาวบ้างจังเลยนะครับผมก็เพียงแนะนำได้ว่าก็ไว้ไปเลยนะฮะแล้วเขาจะมาติดตรงที่ผมพูดถึงเลยไอ้ตรงนี้แม่งรำคาญในตรงนั้นมันมัดไม่ได้มันต้องมาคอยหาที่คาดผมแล้วก็พอไม่มีที่คาดผมก็รำคาญอีก มาทำนู่นไอ้นี่ มันมาปิดตามันมาเนี่ยมันคันอะไรเงี้ยโดนแทงหูแทงคอบ้างนะฮะ ก็ ไม่ได้ไว้กันนะครับเพื่อนก็ตัดทุกทีนะหลายๆคนมาบอกก็ใจไม่ด้านพอนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยาวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไว้ง่ายๆนะ หลายๆคนที่ผมเห็นก็มีอุปสรรคพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังชอบผมยาวอยู่นะคือมองคนอื่นดูทรงผมเขาผู้ชายผมยาวมันเท่นะสำหรับเราอะนะรสนิยมนะ นะฮะแต่ตอนนี้ขออนุญาตไว้ผมสั้นแล้วกันนะฮะไว้ยาวไปไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะครับเหนื่อยกับการใช้ชีวิต ในอนาคตก็คงจะไว้ทรงนี้เนาะไม่มีอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพิเศษแล้วนะฮะรูปลักษณ์ภายนอกเรามันอัปลักษณ์อยู่แล้วเรามันน่าเกลียดนะฮะ <laughs> ไว้ทรงไหนมันก็เหมือนเดิมนะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กสำหรับชีวิตผมไปแล้วนะ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องทรงผมนะครับไม่มีอะไรจะพูดนะก็เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันนะครับสวัสดีครับ